โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กในพื้นที่ตำบลกุ่มหัก อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี ซึ่งอยู่ในความดูแลของอบต.ในพื้นที่ ได้มีการกำหนดก่อสร้างถนนกว้าง 3 เมตร แต่เมื่อก่อสร้างถนนกลับมีความกว้างถึง 3.6 เมตร และ 3.8 เมตร และได้รุกล้ำเข้าไปในเขตพื้นที่ของประชาชน ทำให้เกิดข้อพิพาทขึ้น และไม่สามารถไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้ ประชาชนในพื้นที่ได้ร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินให้แสวงหาข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าว
ที่มาร้องผู้ตรวจการแผ่นดินเนื่องจากเราได้รับผลกระทบจากการสร้างถนนคสล.ของหน่วยงานหนึ่งในพื้นที่ แล้วทีเนี้ยถนนสาธารณะจริงๆมันมีแค่3 เมตร แต่เขาเทเข้ามามันเป็นบางช่วง3 เมตร 60บางช่วง3 เมตร 80ส่วนที่เทเกินมา60 เซนหรือเป็น80 เซนน่ะมันเป็นพื้นที่ของเราเอง
ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้ประสานไปยังหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการแก้ไขความเดือดร้อน
ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้อำเภอหนองแคเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง พบว่ามีการลุกล้ำถนนจริง จึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน ทางอำเภอจึงได้เข้าไปเร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุด
ต่อมาได้มีการรื้อถอนถนนให้อยู่ในสภาพเดิม ทำให้ประชาชนได้รับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน เพราะมีหนังสือขอบคุณมายังผู้ตรวจการแผ่นดินในการช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
สักระยะหนึ่งก็ได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ว่าตอนนี้จังหวัดได้รายงานไปที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วว่าทางหน่วยงานของรัฐที่ละเมิดเราทำความเสียหายเทถนนลุกล้ำเข้ามาในที่เราเนี่ยจะมารื้อถอน ทางผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้ประสานไปยังในส่วนที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดำเนินการจนแล้วเสร็จเป็นที่พอใจค่ะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน